ครับสวัสดีครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะพามา Unbox Samsung Galaxy S24 Ultra ชิลๆบรรยากาศริมทะเลนะครับ ก็คืออย่างแรกที่ผมอยาก จะค้นหาแล้วก็อยากจะอธิบายหลังจาก Unbox ก็คือเฮ้ยทำไมตัว S24 Ultra เนี่ยมันเปลี่ยนเฟรมเป็น Titanium นะใช่ไหมแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้เบาขึ้นเลยนะ ทำไมทั้งที่ตัว iPhone 15 Pro Max มันเปลี่ยนเป็น Titanium เหมือนกัน แต่น้ำหนักเบาขึ้นประมาณ 20 กรัม เปลี่ยนจาก 14 Pro Max เป็น 15 Pro Max น้ำหนักเบาขึ้น 20 กรัม แต่ตัว Samsung S24 Ultra เป็น S23 Ultra เป็น S24 Ultra มันไม่ได้ เบาขึ้นเลย ทำไม นั่นคืออย่างแรกที่ผมอยากจะ unbox และหาคำตอบ อย่างที่ 2 ก็คือ ไอ้ ตัว Vapor Chamber หรือตัว Heatsink ที่ระบายความร้อนเนี่ย มันใหญ่ขึ้น มันก็น่าจะทำให้มันระบายความร้อนมากขึ้น SoC ก็น่าจะทำงานได้ดีขึ้น เป็นอย่างนั้นจริงไหม แล้วมันคือสาเหตุนี้ใช่ไหม ที่ทำให้น้ำหนักมันไม่ได้เบาขึ้นหลังจากเปลี่ยนเป็น Titanium วันนี้ผมพาไป unbox ชิวๆแล้วก็หาคำตอบพวกนั้นครับ ครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับจาก ZMI CUKTECH ครับ ก็ ZMI CUKTECH เนี่ยเขามี charger แล้วก็ power bank ซึ่งเหมาะสมสำหรับ ตัว Samsung S24 Series ทั้งหลายนะครับ ก็อย่าง charger ตัวแรกเนี่ยจะเป็น charger 30 วัตต์เป็น GaN นะครับรุ่น Gen 3 ก็จะตัวเล็กๆก็เหมาะสำหรับตัว S24 ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัว charger นี้อย่างตัวสีขาวเนี่ยไอ้ผมว่าสวยมากสีขาวขุ่นใสอะไรเงี้ยโอ้ผมว่าสีสวย แล้วก็มีสีเทาทึบก็สีสวยเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะมีตัวที่2 charger 65 วัตต์ 65 วัตต์เนี่ยก็ตัวขนาดเหมือนประมาณสัก 30 วัตต์ในก่อนรุ่นก่อนนานมาแล้วเนี่ยขนาดประมาณนี้ แต่ตอนนี้เป็น 65 วัตต์ในขนาดเดียวกัน ก็ถือว่าตัวค่อนข้างเล็กสำหรับ 65 วัตต์นะครับ สีก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเหมาะกับรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเป็นตัว S24 Plus หรือว่าเป็นตัว Ultra นะครับ การที่จะชาร์จได้เต็มที่เนี่ย 45 วัตต์ของตัว Samsung S24 Ultra เนี่ย คือมันต้องใช้สาย 5 แอมป์ ก็ ZMI CUKTECH ก็จะมีสายสำหรับ 5 แอมป์ได้เหมือนกัน ก็จะมีอย่างนี้ครับ สีดำแล้วก็สีขาวครับผม แล้วเขาก็มี power bank ด้วย เป็น power bank ที่แบบสเปคเทพมาก ชาร์จได้เต็มที่ 150 วัตต์ แต่สำหรับมาชาร์จอย่างตัวS24 Ultra อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอก แต่ว่าเขาชาร์จเต็มที่อ่ะ 150 วัตต์ได้ ก็จะไปชาร์จแล็ปท็อปอะไรพวกนี้ได้ ก็สเปคเทพมาก ก็ ลองดูครับใครสนใจ ก็ไป unbox กัน unbox ก็อาจจะเป็น unbox เทียมๆนิดนึง เพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อเครื่องรับเครื่องแล้วเนี่ยเขาก็ต้องให้แกะกล่องแล้วก็เช็คสภาพเครื่องว่ามันโอเคไหมงั้นก็โดนแกะมาแล้ว ผมก็มาแกะเทียบๆให้ดูแล้วกัน กล่องมันก็จะบางๆสาเหตุที่บางๆ เพราะว่าข้างในกล่องแกะมามันก็จะเหมือนตั้งแต่ปีก่อนหน้านู้นแล้ว ก็คือมันจะไม่มี charger ละอยู่ในกล่อง แกะมาก็จะมีตัวกระดาษอธิบายตามสไตล์ แล้วก็มี ที่จิ้มซิม แล้วก็มีตัวสายชาร์จนะครับ ย้ำว่าสายชาร์จตัวนี้เป็นสายชาร์จ 3 แอมป์ที่ Samsung แถมมานะครับ ถ้าคุณอยากจะ fast charge แบบเต็มที่ 45 วัตต์ คุณต้องใช้ 5 แอมป์ซึ่งก็ต้องซื้อสาย 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ fast charge เต็มที่ไม่ได้นะครับผม เอาพวกนั้นออกไปแล้ว ก็มาดูตัวS24 Ultra กันเลย สำหรับผมเนี่ย คือผมซื้อตัว Titanium Black ก็คือตัวนี้ผมชอบสีตัวนี้ แล้วก็ชอบดีไซน์ตัวนี้มาก มากกว่าตัว Titanium Grey ซึ่งจริงๆเป็นสีใหม่ แล้วก็เป็นสีเทียบเท่ากับตัว iPhone อะไรประมาณนั้นครับ ทำไมผมถึงเอาตัว Black เพราะว่าตัวรุ่น S24 Ultra เนี่ย ถ้าเทียบกับ S23 เนี่ย ตัวขอบของตัว Metal หรือโลหะเนี่ย ตัวนี้เป็นไทเทเนียมเนาะ มันจะขึ้นมาบนหน้าจอ เต็มๆละงั้นถ้าเรามองตรงๆเนี่ย มันก็จะมีขอบโลหะอยู่ข้างๆ ก็ถ้าเรามองไปแบบหน้าตรงๆเนี่ยเต็มๆเนี่ย มันก็จะเป็นสี โลหะข้างๆเนี่ยก็เป็นสี gray สีเทานะครับ แต่ถ้ามันเป็น Titanium Black เนี่ย มันก็จะกลืนๆกับหน้าจอ มันก็จะเป็นเหมือน borderless ไม่มีขอบ ก็จะสำหรับผมมันดูกลืนแล้วมันดูสวยดำกันไปค่อนข้างสนิทมากกว่าตัว gray ผมก็เลยเอาสีดำตัวนี้ครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยก็คือตอนนี้มันก็จะแฟลตเรียบไปแล้ว เทียบกับตัวก่อนที่หน้าจอมันจะโค้ง แล้วก็มีตัวโลหะมารับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเรียบไปเลย แล้วก็มี metal ตัวโลหะโค้งมารับแทนอะไรเงี้ยถ้าดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะยูนิฟอร์มมากขึ้นยูนิฟอร์มหมายความว่าไง สังเกตว่าขอบดำเนี่ยถ้าเป็น S23 Ultra เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนขอบดำด้านบนด้านล่างจะมีขอบดำมากกว่า ซ้ายขวาจะขอบดำบาง แต่ตัว S24 Ultra ตัวเนี้ยขอบด้านซ้ายขวาบนล่างจะเท่ากันหมดเลย ก็นั่นคือยูนิฟอร์มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดูสีด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำที่แตกต่างกันอย่างปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันจะออกดำแล้วก็ออกเขียวนิดนึง ตัวนี้จะออกดำแล้วก็ออกดำเทาลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเอามาวางเทียบกับตัว S23 Ultra แบบข้างๆกันเลย จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปน้อยมาก คือดูขนาดเนี่ยความกว้างความยาวเนี่ยพอๆกันเปเดเลย ขนาดความหนาระวางเทียบกันก็พอๆกันเปเดเลย แล้วถ้าดูด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ลักษณะเหมือนกันเลย ด้านซ้ายไม่มีอะไร ด้านขวาก็จะมีปุ่ม power มีปุ่มปรับ volume อะไรอย่างเงี้ย ด้านล่างก็แทบจะเหมือนกันเลย ต่างกันที่ตรงช่องลำโพง ถ้าเป็นตัว S24 Ultra มันจะเป็นลำโพงขีดเดียว แค่นั้น มีผลกับคุณภาพเสียงไหมเดี๋ยวผมมารีวิวจัดเต็มให้ละกันนะครับ แล้วก็ถ้าดูอีกอันหนึ่งก็คือตรงปากกาตูด stylus เนี่ย มันจะไม่โค้งเท่า S23 Ultra แล้วก็ด้านบนจะมีรู2รู ผมเข้าใจว่าเป็นไมค์2ไมค์นะครับ น่าจะใช้สำหรับ AI ก็เดี๋ยวรีวิวจัดเต็มก็เดี๋ยวมาหาคำตอบมาให้ว่ามันเป็นยังไงและดีแค่ไหนนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือน้ำหนักมันไม่ได้เบาลงครับ ตัวเนี้ย S24 Ultra เนี่ย 233 กรัม หนักกว่าตัว S23 Ultra เนี่ยอยู่ประมาณ 1 กรัม หนักขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าอะไร คือผมไปหารายละเอียดลึกๆแล้วก็เข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตัว S23 Ultra เนี่ยกรอบเนี่ยมันไม่ได้ถูกทำจาก stainless steel กรอบเนี่ยมันถูกทำจากอลูมิเนียมนะครับตอนที่ iPhone เปลี่ยนเนี่ยตัวรุ่น Pro ของ iPhone เนี่ยกรอบมันถูกทำด้วย stainless steel พอเปลี่ยนมาเป็น Titanium เนี่ยมันก็จะเบาขึ้น แต่ของตัวS23 Ultra เนี่ยกรอบมันทำด้วยอลูมิเนียมเนี่ยแล้วก็พอเปลี่ยนเป็นไอตัว Titanium เนี่ยมันก็จะไม่เบาขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่า density ครับผมเคยอธิบายไปแล้ว ตั้งแต่ตอนiPhone 15 Pro Max ที่เป็น ขอบไทเทเนียมแล้วทำไมมันเบาลง ก็เพราะว่า density ครับ density คืออะไร density คือความหนาแน่น เอาง่ายๆก็คือถ้าขนาดเท่ากัน ถ้ามี density มากกว่า มันก็จะหนักกว่า แค่นั้นแหละ ก็อย่างตัว stainless steel เนี่ยค่า density เนี่ยมันประมาณ 8 แล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็นตัว Titanium เนี่ย Titanium เนี่ยค่า density มันจะประมาณสัก4กว่าหรืออะไรเงี้ย ก็ หายไปครึ่งหนึ่ง มันก็เลยตอน iPhone เปลี่ยนจากขอบ stainless steel มาเป็น Titanium มันก็เลยน้ำหนักลดลง แต่ว่าของ Samsung ไม่ใช่ ของ Samsung เนี่ยตอนแรก S23 Ultra เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยถ้าไปดูค่า density ของมันเนี่ยประมาณ 2 จุดกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Samsung เนี่ยเขาใช้วัสดุเหมือนกับ Apple เป๊ะๆหรือเปล่า แต่ว่าผม assume ว่ามันใกล้เคียงกันแล้วกัน ก็เป็นอลูมิเนียมเนี่ยเป็น 2.8 พอเปลี่ยนมาเป็น Titanium มันคือประมาณ 4 กว่าๆอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็ควรจะหนักขึ้นด้วยซ้ำแต่มันไม่หนักขึ้น ก็ประมาณนั้นครับ แล้วก็คือถ้าสังเกตคือ ตัว แบตเตอรี่เนี่ยของS24 Ultra เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย ก็เป็น 500 มิลลิแอมป์ hour เหมือนเดิมฉะนั้นสาเหตุหลักๆที่ว่า พอเขาเปลี่ยนมาเป็น Titanium มันไม่ได้เบาขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัววัสดุตอนแรกอะ มันไม่ใช่ตัว stainless steel นะครับ มันเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับสำหรับSamsung Galaxy S23 Ultra มันเป็น S24 Ultra นะครับ ไม่ใช่เพราะว่า vapor chamber มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เหมือนไปเหมือนน้ำหนักเบาลงจาก Titanium แล้วพอ vapor chamber มันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะเหมือนไป เพิ่มน้ำหนัก แล้วมันก็หายชดเชยกันไป ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับจากบริษัท 425 ดีกรีครับ ใคร ซื้อตัว S24 ทั้งหลายแล้วอยากได้เคสไว้กันกระแทกก็ดูที่ 425 ดีกรีได้เลยครับ เว็บไซต์เขามีหน้าเฉพาะสำหรับ S24 ทั้งหลาย แล้วก็สามารถที่ฟิลเตอร์ได้ว่าเฮ้ยคุณใช้ S24 Ultra เนี่ยก็เข้าไปดูแล้วว่ามีเคสอะไรใช้สำหรับ S24 Ultra ได้ นอกจากนั้นก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ตามการกันกระแทกได้ ซึ่ง 425 ดีกรีเนี่ยเขาเกรดเอง มีระดับ 1 2 3 ระดับ 3 เนี่ยคือกันกระแทกได้ดีที่สุดครับผม เคสแนะนำวันนี้ 3 ตัว ตัวแรกครับ ตัว CaseMate Ultra Tough Plus ซึ่งเป็นเคสใสครับ แล้วก็ใช้วัสดุ DTO ด้วย ซึ่งเป็นวัสดุที่ทนทานต่อการกระแทกครับผม อันนี้เป็นเคสเลเวล 3 ตัวที่ 2 ก็คือเคส UAG Monarch Pro ครับผม อันนี้หน้าตาแบบถึกอึดทนหน้าตาเท่มากเป็นเลเวล3เหมือนกัน เคสสุดท้ายครับก็คือตัว Pelican Protector ครับผมก็จะเป็นสีดำชิวๆก็เป็นเลเวล3เหมือนกัน ก็ใครสนใจเคสสำหรับ S24 ทั้งหลาย ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ 425 Degree ได้ครับผม ลิงก์ใต้คลิปครับ ส่วนตัว Vapor Chamber ล่ะที่มันใหญ่ขึ้น มันนำความร้อนมันลดความร้อนได้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน คือผมก็ไม่ได้มีงบที่จะซื้อตัว S24 Ultra มาแกะแล้วทำวิจัยเองอะไรเงี้ย ก็ไปดูข้อมูลของต่างประเทศมีคนเขาแกะละ ก็อันนี้ผมไปดูเทียบแล้วกันตัว S24 Ultra เนี่ยคือตัว Vapor Chamber เนี่ยใหญ่ขึ้นจริงๆ ก็ผมไม่แน่ใจใหญ่ขึ้นถ้าตาม Samsung ก็คือใหญ่ขึ้นเป็น 2 เท่า ก็ดูขนาดก็ใหญ่ขึ้นจริงๆ แล้วเขาก็จะมีเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือวัสดุเปลี่ยนไปด้วย คือถ้าเป็นตัว S23 Ultra เนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีทองแดง ซึ่งวัสดุที่ใช้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็น ทองแดง alloy copper alloy อะไรพวกเนี้ยก็ทองแดงก็คือนำความร้อนได้ดีใช่ไหม ตัว S24 Ultra เนี่ยมันออกสีเงินเงินซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยวัสดุที่นำความร้อนได้ดีกว่าทองแดงที่ดีมากๆเลยก็คือจริงๆเงินแต่คนไม่ค่อยใช้เงินกัน เพราะว่ามันแพงครับผม สีเงินตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัสดุอะไรยังไม่มีใครไปอ่านอะไร แต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของเงินเพื่อให้นำความร้อนได้ค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ย วัสดุเนี้ยมันจะเป็นรูๆเพื่อนำความร้อนในแนวราบแล้วเป็นรูๆคือนำความร้อนในแนวดิ่งด้วย เพราะว่าจริงๆตัวชิปเนี่ยมันถูกติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัว Vapor Chamber นี้ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ใหญ่ขึ้น นำความร้อนได้ ดีมากน้อยแค่ไหน ผมไปทดสอบ 2 แบบ แบบหนึ่งก็คือทดสอบผลของ Geekbench ซึ่ง Geekbench เนี่ยเป็นการทดสอบ Peak Performance ก็คือ Performance ที่ดีที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆ จริงๆ ไม่ได้ทดสอบความร้อนหรอก แต่อยากดูว่าชิปมันแรงขึ้นแค่ไหน ผลก็คือทั้ง CPU ทั้ง GPU ทั้ง AI ผลแรงขึ้นทั้งหมดเลย แต่ผล AI เนี่ยผมไปลอง test AI ด้วยตัว Core AI ผลก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ถ้าลอง test AI ด้วย Core GPU เนี่ยผล AI ดีขึ้นมาก เหมือนเขาใช้ตัว GPU ทำให้ AI เนี่ยมันดีมากกว่าจะใช้ Core ของ AI จริงๆนะครับ ส่วนความร้อนผมก็ไปใช้โปรแกรมตามสไตล์ผม 3D Mark Twilight เป็นโปรแกรมที่ใช้ ในการที่จะทดสอบความร้อน มันจะ render ภาพ เป็นเกมอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ render ไป 20 loop วน 20 loop แล้วก็ดูว่า render มันได้ frame rate เท่าไหร่ loop ที่ 1 เทียบกับ loop ที่ 20 loop ที่ 1 เทียบกับ loop ที่ 20 1เนี่ยมันจะไม่ร้อนมาก แต่มัน render ไปเรื่อยๆ มันก็จะร้อนใช่ไหมพอมันร้อนเนี่ยมันก็จะ performance ลดลง ผลก็คือ stability ของตัว S24 Ultra เนี่ย แย่กว่า S23 Ultra S24 Ultra ได้ประมาณ 44% S23 Ultra ได้ประมาณ 52% ก็คือผลแย่กว่า ก็คือมันนำความร้อน แต่ว่าผลจริงๆเนี่ยคือถึงแม้ผลมันจะ stability มันน้อยกว่า แต่ว่าผล loop สุดท้ายเนี่ย มันประมาณ 7,500 อันนี้คือ performance ของการ render loop ที่ 20 นะ เทียบกับตัว S23 Ultra ซึ่งได้ประมาณ 6,600 ถึงแม้มันจะร้อน แต่โดยรวม loop ที่ 20 ก็ยังดีกว่าตัว S23 Ultra ก็คือชิปมันดีกว่า จริงการนำความร้อนก็นำความร้อนได้ระดับที่โอเคทำให้อย่างน้อย loop ที่ 20 ก็ยัง performance ดีกว่าตัวชิปก่อนหน้านี้ แต่ถามว่า stability ที่ 44% เนี่ย คือมันก็ ไม่ดีนะครับ ถึงแม้มันจะใหญ่ขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เพียงพอชิปตัวนี้ ชิปก็ยังร้อนอยู่ดี แต่ถึงแม้ผมจะบอกว่า มันก็ยังร้อนอยู่ดี เวลาผมวัดอุณหภูมิจริงๆเนี่ยดูที่ตัวชิปเนี่ย คืออุณหภูมิเนี่ย มันตัว S24 Ultra ของ ตัวชิปเนี่ยอุณหภูมิมันก็น้อยกว่าตัว S23 Ultra ไม่ว่าผมจะวัดอยู่ที่ loop ที่ 1 loop ที่แรกๆอะไรเงี้ยหรือว่า loop สุดท้ายใกล้ๆ loop สุดท้ายผลอุณหภูมิของตัว S24 Ultra เนี่ยก็ยังเย็นกว่ายังน้อยกว่าตัวชิป ก็ถามว่า ดีไหมผมว่าก็ไม่เลว แต่ว่าไม่พอชิปตัวนี้ครับ ครับก็นั่นเป็น ผล unbox แล้วก็พามารีวิวชิวๆบรรยากาศริมทะเลหาคำตอบที่ผมสงสัย 2 อย่าง ก็ใครชอบคลิปสไตล์แบบนี้ หรืออยากดูคลิปรีวิวจัดเต็ม เดี๋ยวกลับไปสตูดิโอรีวิวจัดเต็ม ก็ subscribe กดกระดิ่งครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ เอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.